เปิดแฟชั่นชมพู่อารยาในลุคเดินตลาดต๊าชสมเป็นตัวแม่ ทุกวันนี้ต้องยอมรับว่าชมพู่อารยาคือหนึ่งในซุปตาตัวแม่ของวงการบันเทิงที่ประสบความสำเร็จทั้งเรื่องงานและเรื่องครอบครัว และเร็วๆนี้ก็กำลังจะได้เป็นคุณแม่ลูกสาวแล้วล่ะค่ะ อีกหน่อยพี่สายฟ้าพี่พายุก็จะมีเพื่อนเล่นเพิ่มอีกคนแล้ว และอีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนยกให้เธอเป็นไอดอลเห็นจะเป็นเรื่องของแฟชั่น เพราะแม่ก็จัดเต็มทุกครั้งดังทุกวันคือรันเวย์จริงๆ ไม่ว่าจะหยิบจับชุดไหนแปลกใหม่ก็เป็นกระแสฮือฮาได้ตลอด อย่างล่าสุดชมพู่ก็ได้อุ้มท้องลูกสาวอายุครรภ์จะเข้าเดือนที่ 7 แล้วมาในลุคสุดจึ้งเป็นแม่เสือสาวเท่ๆคูลๆเดินช้อปปิ้งสุดชิลที่ตลาดแห่งหนึ่ง บอกเลยว่าเซตนี้ก็เป็นที่ถูกพูดถึงไม่น้อย แม้ท้องจะโตแค่ไหน ก็ไม่สามารถปกปิดความเป็นแฟชั่นของแม่ได้จ้า